สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซ่อมสว่านแบตกันค่ะ เป็นของ Makita รุ่น DHP 483 มาด้วยอาการเฟืองเสียค่ะ แล้วก็เปลี่ยน body ด้วยค่ะตัวนี้ แล้วก็มาเริ่มแกะน็อตออกกันเลยนะคะ เปิดออกมาเจอมอเตอร์ เจอเฟืองมันค่ะ เฟืองก็หลุดออกมาเลยนะคะ น่าจะมีการรื้อมาแล้ว ตัวนี้เราจะทำการเปลี่ยนชุดเฟืองมันค่ะ เราจำเป็นต้องแกะอะไหล่เฟืองเก่าออกทั้งหมดนะคะ เพื่อที่เราจะต้องถอดหัวมันด้วยค่ะ ด้านในก็มีเฟืองเล็กเฟืองน้อยแล้วก็ลูกปืนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ มาแกะดูอะไหล่ตัวใหม่นะคะ ของแท้จากศูนย์ Makita ชุดเฟืองมาแค่นี้หัวไม่มีมาค่ะ เราต้องถอดหัวจากตัวเก่าเอามาใส่ที่เฟืองตัวใหม่นะคะ มาดูวิธีการถอดหัวกันค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์พิเศษในการถอดหัวมันค่ะ ซึ่งเรากลึงและเชื่อมขึ้นมาเองค่ะ ใส่ลงไปล็อกเพลาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ปากกาจับนะคะ หมุนขันให้แน่น ขั้นตอนต่อไปเราต้องขันน็อตที่หัวมันออกก่อนค่ะ น็อตค่อนข้างแน่นเราต้องใช้ไขควงตอกช่วยนะคะ เป็นเกลียวซ้ายค่ะ หมุนมันออกค่ะ น็อตออกมาแล้ว จากนั้นเราจะใช้หัวจับมันขันล็อกหกเหลี่ยมไว้ค่ะ แล้วก็ทำการออกแรงบิดทวนเข็มนาฬิกา ก็จะได้หัวมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์พิเศษของเรา ขันหกเหลี่ยมออกค่ะ ก็จะได้หัวมัน เราไปประกอบกันต่อค่ะ นำหัวที่ขันออกเมื่อกี้หมุนใส่เข้าเฟืองตัวใหม่ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการยึดน็อตนะคะ ขันให้แน่นเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับหัวแล้วก็ชุดเฟือง ต่อไปจะทำการเปลี่ยน body มันนะคะ ถอดชุด control ออกทั้งหมดค่ะ และเราก็ใส่ไปที่เสื้อตัวใหม่นะคะ เสื้อใหม่ของแท้จากศูนย์มาคู่กันแบบนี้เลยค่ะ ยกชุด control มันใส่ลงไปที่เสื้อตัวใหม่ได้เลย ทำการจัดเรียงสายไฟให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ปุ่มปรับซ้ายขวา จากนั้นก็ประกอบชุดเกียร์เข้าไป ทุกอย่างลงล็อกดีแล้วเราจะใส่ตัวปรับด้านบนนะคะ แล้วก็ปิดฝาครอบค่ะ ทำการยึดน็อตเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้ทั้งวิธีเปลี่ยนเกียร์แล้วก็เปลี่ยนหัวเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยไปใส่แบต test กัน ร้านอยู่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ส่งเครื่องมือมาซ่อมได้ที่ฝ้ายการช่างเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ